สวัสดีครับวันนี้นะครับท้องตึงชาแนลครับพาทุกท่านทุกคนครับมากินตามสั่งนะครับก็ไม่ใช่ร้านลับนะครับตอนนี้ก็ไม่ลับแล้วแหละครับคนมากินเยอะร้านหิวนะครับนี่ครับ ชื่อร้านว่าร้านหิวนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับแล้วก็หยุดวันอาทิตย์นะครับตามเวลาเปิดเลยนะครับผมก็เปิด9โมงถึงบ่ายโมงนะครับร้านหิวครับก็อยู่ที่ศรีราชานะครับเดี๋ยวมาดูว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปสั่งข้าวกัน ก็คือตอนนี้สั่งไปแล้วนะครับผมสั่งกับข้าวแล้วสั่งเป็นข้าวหมกทะเลนะครับข้าวหมกทะเล2จานก็มาลองดูว่าข้าวหมกทะเลจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้บัตรคิวแล้วเขากำลังทำถึงคิวที่11อยู่ตอนนี้ผมคิวที่17นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับว่าข้าวหมกทะเลร้านเขาจะเป็นยังไงครับผม เขาบอกว่าให้ยิ้มกว้างๆพบกับความอร่อยอยู่ข้างหน้าค่ะ เลยต้องยิ้มเนี่ย นี่ มาแล้วครับทุกท่านทุกคนโอ้โห ดูฮะ ดูใกล้ๆโคตรจ้าบ หมกทะเลนะตัวนี้ ดูฮะข้นๆลองดูคำนี้ กุ้ง
Wow.
ร้อนก็สู้เป็นหนึ่ง
ลองไปดูในไดวียังไดวีมันจะมีไฟล์
ดูนะฮะ นะ
ไม่ไดวีไดวีไอไฟล์เอไดวี
ดูดู
เออมันจะเป็นไดของ budget อะ budget
โอเค
วาง asset วาง asset แล้วก็วาง target ทีอะ
ไข่แบบ มันเยอะมาก
ไม่ดิเราจะซื้อปีหน้ามันต้องเป็นงบของปี 26ดิเรา
ดู แบบทะเลครับปลา
26อ่ะก็คือเราวางแผนไว้ว่า26เราจะใช้งบนี้ก็คือ 25 ตอนไอ้25ตอนปลายปีอะเราก็ต้องไปที่ไม่รู้ว่าเขาจะต้อง
คือแบบเครื่องเขาถึงมากอ่ะ ถึงจริง
defend งบอีกหรือเปล่าต้อง defend งบปีต่อปีอีกหรือเปล่า แต่คือ3 ปีอะที่ defend มัน25 26มันเจต
ดูเนื้อปลา
นานะคะว่าเห็นด้วยกับเราแต่ไม่ได้หมายความว่า
นี่เป็นปลา เหมือนเมื่อกี้เขาใส่ปลา
เราจะ
ทะเลอ่ะ
ได้3 ปี
เป็นซี
ใช้ในปีนั้น
เนื้อปลา โดนมากทุกคน ปลาหมึก
ใช่ก็ใส่เลข budget นั้นไปแล้วก็ขออนุมัติใช้งบก่อน
ปลาหมึกคำโตมากทุกคน คือปลาหมึก
แต่ว่ามันต้องมีใบเสนอราคา
ถือว่า รสชาติโดนใจครับ อร่อยเขามันเข้มข้นถึงความเป็นห่อหมกอ่ะ พริกแกง กะทิความหอมเนื้อปลา เนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกโดน ถ้าถามว่าเข้มข้นเผ็ดไหม มีความเผ็ดมีความเข้มข้น เติมน้ำพริกน้ำปลาเข้าไปโอเคเลยครับมัน work แล้วไข่ เขาอะไรเงี้ยโดนใจเนี่ยปลาหมึกคุณดูเลย ชิ้นโตมาก โตจริงปลาหมึกอ่ะ เข้าปากทั้งหมดก็ต้องแบ่งนะฮะ ดู แบบไข่เงี้ย ชิ้นปลาหมึกเขาโตๆเลย70 บาท รวมไข่ดาวนะ60ไข่ดาว70ดูปลาหมึกเขาเนี่ย เบิ่มๆอ่ะ ก็เผ็ดเอาเรื่องนะ สำหรับผมเนี่ยมัน แต่ถามว่าได้เยอะไหมเยอะ สมราคาเลยในร้านลับ เอารวมก็ สำหรับผมอะผ่านอร่อยนะครับแล้วก็ สำหรับผมมันอาจจะเผ็ดไปแต่คนที่เขากินเผ็ดเขาอาจจะแบบเออธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ผมอะตรงกินเผ็ด ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่รู้สึกว่า รสชาติเนี่ยลงตัวนะครับ ความเข้มข้นของห่อหมกเนี่ยมันหอม แล้วเป็นห่อหมกทะเลนะก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลาอินทรีอะไรเงี้ยเขาก็ใส่มา กุ้งสองตัวใหญ่ๆปลาหมึกสองตัวใหญ่ๆ แล้วก็เป็นปลาอินทรีสองตัวใหญ่ๆเขาใส่มาให้นะครับ แล้วก็ไข่ดาวอื้อหือลงตัว สนใจก็มากินได้นะฮะ โอเคครับผมก็ถือว่าอิ่มไปที่เรียบร้อยครับ ที่ร้านหิวนะครับผมนี่ฮะ นี่เลยก็ถือว่าวันนี้กินห่อหมกนะครับ จานละ 70 บาทห่อหมกทะเลนะครับแล้วก็ไข่ดาวอีก10 บาทเป็น 80 บาทครับวันนี้ก็ถือว่าคุ้มอร่อยนะครับ ถือว่าจับใจ ก็ถือว่าให้แบบเยอะมากๆนะครับคนก็ไปมาตลอดเนาะร้านนี้ครับก็เปิดทุกวันนะครับหยุดวันอาทิตย์ วันเดียวนะครับ เปิดตั้งแต่9โมงเช้าครับถึงบ่ายโมงครับก็ไปเยอะๆนะครับ ร้านหิวนะผมอยู่ที่ศรีราชานี่เองครับ search ไหนก็เจอครับผมเพราะว่าคนก็มารีวิวเยอะอยู่ จัดไปครับพี่น้องลุย